เป็นคุณหรือเปล่าที่ตอนนี้ยังต้องการใช้เงินที่เยอะต้องการเงินด่วนแต่ไม่ต้องการสินเชื่อนอกระบบลองเช็คตัวเองดูนะครับว่าเรามีทรัพย์สินอะไรอยู่บ้าง ถ้าเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินวันนี้ถือว่าคุณโชคดีแล้ว เรามีช่องทางที่จะได้เงินด่วนภายในวันเดียวมาฝากกันสวัสดีครับ Offline Channel นะครับช่องทางที่จะแนะนำในเรื่องของการเงินและสินเชื่อต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดกันถึงสินเชื่อที่เกี่ยวข้องกับโฉนดที่ดินกันบ้างในในเรื่องสินเชื่อที่ถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าจะถูกหลอกมีการอนุมัติที่ไวและดอกเบี้ยนั้นก็ไม่โหดมากนะครับมั่นใจได้เลยไม่มีการโกงกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและที่หลายคนนั้นให้ความสนใจกันมากๆนั่นก็เพราะว่าเขาทำให้เรานั้นได้เงินไวแล้วก็ได้เงินก้อนโตนะครับสิ่งสำคัญอีกเรื่องคือเรื่องของเอกสารไม่ยุ่งยากไม่เยอะอย่างที่คิดผ่านการอนุมัติเมื่อไรก็รับเงินเข้าบัญชีได้แบบเต็มๆและเรามาดูกันเลยครับกับแหล่งสินเชื่อนะครับที่เป็นสินเชื่อจำนำโฉนดที่ดินกับที่แรกที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุดเขาก็คือ สินเชื่อ ดี แคช เป็นบริษัทขายฝากออนไลน์อย่างถูกกฎหมายทำสัญญากู้ได้ที่สำนักงานที่ดินโดยตรงโดยที่ไม่ต้องโอนก่อนทำการอนุมัติได้แบบไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะกับคนที่ต้องการวงเงินที่สูงๆนะครับและก็ทำการสมัครได้ง่ายในช่องทางออนไลน์ได้เลยเพียงแต่ว่าจะต้องเช็คว่าทรัพย์สินของเรานั้นอยู่ในพื้นที่ที่ให้บริการของเขาหรือไม่ต่อมานะครับคือสินเชื่อจากเงินติดล้อ จากบริษัทจำนำทะเบียนรถที่เรารู้จักกันนะครับปัจจุบันนั้นรับโฉนดที่ดินด้วย ข้อดีนั้นก็คือเขามีสาขาอยู่เยอะแยะมากมายทั่วประเทศของเรานะครับแต่ว่าดอกเบี้ยนั้นบางคนอาจจะดูว่าสูงขึ้นไปหน่อยแต่ถ้ามองกันดีๆแล้วนะครับมันก็ยังดีกว่าการที่เราไปกู้เงินนอกระบบอย่างแน่นอน ที่นี่นะครับมีความโปร่งใสปลอดภัยเช็คง่ายด้วยตัวเราเอง คุยกับเจ้าหน้าที่ได้อย่างเป็นกันเองด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องของวงเงินนั้นบางคนอาจจะได้ไม่สูงตรงนี้ก็เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับทรัพย์สินของแต่ละคนด้วย แล้วก็การประเมินราคาของทรัพย์นั้นๆครับใครบ้างครับที่กำลังต้องการเงินอยู่ในตอนนี้อยากจะได้เงินสักก้อนเพื่อจะไปทำอะไรสักอย่างที่เป็นประโยชน์กับตัวเองในช่วงนี้นะครับมองดูตัวเองครับว่าเรามีทรัพย์สินอะไรหรือเปล่าอย่างเช่นที่ดินของเรา หากว่าเราเป็นเจ้าของที่ดินนะครับต้องการที่จะได้เงินด่วนตรงนี้มาใช้ในยามฉุกเฉินหรือว่ามีความจำเป็นจริงๆในช่วงนี้ช่องทางนี้ถือว่าดีเลยครับและก็ปลอดภัยมากๆด้วยอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องพึ่งพาใครนะครับเมื่อรับสินเชื่อตรงนี้มาแล้วก็ค่อยๆทยอยผ่อนคืนเข้าทีหลังผ่อนกันแบบสบายๆยาวๆกันไปเลยนะครับก็น่าจะช่วยให้ชีวิตของเราในช่วงหนึ่งนะครับดีขึ้นเรื่อยๆไหลลื่นไปได้ดีนะครับด้วยความสบายใจ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ